วันนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟังท่านผู้ชม วันก่อนนะ มีท่านผู้ชมอยู่ท่านหนึ่ง เขาถามคุณหนึ่งว่า คุณหนึ่ง เราอยากจะ เปลี่ยนรหัสผ่านใน TikTok เนี่ยทำยังไง คุณหนึ่งก็เลยถามเขากลับไปว่าจะเปลี่ยนทำไมครับ ทำไมถึงอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่าน เขาบอกว่ารู้สึกว่าเหมือนมีคนแอบเอาบัญชี TikTok เขาอะไปใช้ปุ๊บทีนี้เขาไม่รู้ ว่าเขาจะเริ่มจากยังไงดี ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณหนึ่งจะสอนวิธีการเปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นๆด้วยทุกคนเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ามีคนแอบใช้ TikTok ของเราอยู่หรือเปล่า ดังนั้นเราต้องเช็คก่อน พอเช็คเสร็จปุ๊บเราดีดมันออกไปก่อน พอดีดเสร็จปุ๊บเนี่ย ในขั้นตอนหลังเนี่ยเราคือเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เลยนะครับ ดังนั้นคลิปนี้มีประโยชน์มากๆครับ ใครที่กำลังระแวงสงสัย หรือใครที่ใช้งานปกติเนี่ยก็ต้องหมั่นเข้าไปตรวจเช็คตรวจสอบด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะถูกแฮ็ก ก่อนอื่นคุณหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วคนหนึ่งทราบด้วยนะครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกันในการแบ่งปันสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน เมื่อแชร์เรียบร้อยแล้ว เราไปดูขั้นตอนและวิธีการเช็คพร้อมกับกำจัดและเปลี่ยนรหัสผ่านใน TikTok ใหม่กันดีกว่า ไปดูกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกเราจะต้องทำการเช็คก่อนครับว่ามีใครแอบเอา บัญชีของเราไปใช้หรือเปล่า หรือแอบส่องเข้าอยู่ใน TikTok ตัวนี้ของเรานะครับ วิธีให้ไปที่ TikTok ครับ แล้วท่านผู้ชมกดไปที่ด้านล่างครับ จะเห็นคำว่าโปรไฟล์นะฮะ แตะไปที่รูปโปรไฟล์ แล้วไปที่ขีด3ขีดมุมขวาบนครับ แล้วท่านผู้ชมไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปที่ความปลอดภัยและสิทธิ์ แล้วให้เราไปที่อุปกรณ์ของคุณ ในหน้านี้จะบอกหมดเลยครับว่า มีใครแอบเอาบัญชีของเราไปใส่เครื่องอื่นหรือเปล่า หรือตัวเราเองนี่แหละเป็นคนใส่เอาไว้ แล้วบังเอิญมือถือเครื่องนั้นๆของเราเนี่ยหายไปแล้ว หรือขายต่อไปแล้ว แต่เรายังไม่ได้เอา ออกจากระบบนะครับ ดังนั้น วิธีแก้ให้ผู้ชมมาดูครับว่ามือถือยี่ห้อรุ่นอะไรที่ไม่ใช่ของเรา หรือมันเคยเป็นของเราและมันหายไปแล้ว ในที่นี้ของคุณหนึ่งคือตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ยไม่รู้ว่ามันไปอยู่ในเครื่องนี้ได้หรือยังไงนะครับ ก็คือนานไปแล้วจำไม่ได้นะครับ วิธีแก้ให้ท่านผู้ชมกดไปตรงนี้ครับ กดลบเลย แล้วกดยืนยันครับ ลบ ออกไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ ดูนิดนึงว่าเป็นของเราหรือเปล่านะครับ ถ้ามันใช่ยี่ห้อรุ่นของเราโอเค ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ให้กดลบเข้าไปเช่นกันนะครับ ในที่นี้คุณหนึ่งเช็คหมดแล้ว โอเค มันเป็นของเราเองนะครับ สังเกตง่ายๆ มันไม่มีรูปถังขยะเห็นไหม มันคือเครื่องเรานี่แหละนะครับ ดังนั้นนี่คือวิธีการตรวจเช็คตรวจสอบครับว่า มีใครเข้ามาแอบดักแอบส่องเราหรือเปล่านะครับกำจัดแบบนี้ แต่มันยังไม่ 100% ท่านผู้ชม มันยังไม่ 100% เพราะอะไร เพราะวิธีการแบบนี้ แสดงว่าคนที่เขาเข้าสู่ระบบเราได้ แสดงว่าเขารู้ username password เรา เขาถึงสามารถเข้าได้อีกนะครับ ดังนั้นเราลบไป เดี๋ยวเขาก็กลับเข้ามาได้อีก ถ้าเราไม่ได้เปิดการยืนยัน2ชั้นไว้ ดังนั้นขั้นตอนและวิธีการทำยังไง มา เดี๋ยวคุณหนึ่งปัดออกไปก่อนนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมจะได้เห็นกัน มา เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนี้กันเลยครับ อันนี้จะเป็นวิธีแก้ที่เด็ดขาดที่สุดนะครับ แล้วก็บัญชีของเราจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นให้เราเปิด TikTok ขึ้นมาครับ แล้วท่านผู้ชมแตะไปที่รูปโปรไฟล์ของเรา ไปที่ขีด3ขีด ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปตรงนี้ครับ บัญชี แล้วให้เราไปที่ข้อมูลบัญชี ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้สิ อีเมลท่านผู้ชมใส่หรือยัง เบอร์โทรใส่หรือยังครับ และอีเมลกับเบอร์โทรนี้ ใช่อีเมลปัจจุบันที่เรายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ และเบอร์โทรตัวนี้ใช่เป็นเบอร์โทรปัจจุบันที่เรายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า ให้ไปดูให้ดีนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้เขาไปเปลี่ยนซะให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ เปลี่ยนเบอร์โทร เปลี่ยนอีเมลที่เป็นเบอร์ปัจจุบันให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ในหน้านี้นะ เมื่อเปลี่ยนครบหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมกดย้อนกลับไปครับ แล้วให้ท่านผู้ชมไปที่รหัสผ่าน ตรงนี้เขาจะส่งรหัสนะครับ OTP นะครับ หรือรหัส 6 หลักนะครับ ไปที่เมลตัวนี้ของเรานะครับ ดังนั้นเราก็กดส่งเลยครับ เขาจะส่งไปเสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่เมลตัวนั้นของเรา แล้วไปเอาเลข 6 หลักมากรอกใส่ครับ ในที่นี้คุณหนึ่งก็จะออกไปที่หน้าบัญชีเมลนะครับ คุณหนึ่งก็ไปที่แอป Gmail แล้วไปที่เมลของเราครับ เราจะเห็นนี่นะ TikTok ส่งรหัสยืนยันมาให้เรานะครับ เราก็เอารหัสตัวนี้ครับ รหัสตัวนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งนะ จะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ เอารหัสตัวนี้ครับไปกรอกใส่ คุณหนึ่งก็กดย้อนกลับไปครับ เมื่อกรอกใส่เสร็จ หลังจากนี้เขาจะเด้งมาที่หน้าเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ครับ ท่านผู้ชมก็ใส่รหัสผ่านของท่านผู้ชมได้เลยครับ รหัสผ่านเนี่ยไม่ต้องจำเลยนะครับ ว่ารหัสผ่านเก่าเราเป็นอะไรนะครับ กรอกใส่ใหม่ได้เลย แนะนำให้อย่าไปใส่ตัวเดิมนะท่านผู้ชมนะ ตัวอักษรตามนี้เลยท่านผู้ชม ก็คือมีอักขระ8ตัวอักษรนะครับ สูงสุดได้20ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ตัวอักษร1ตัวเนี่ยจะต้องเป็นตัวเลขนะครับ หรือว่าเป็นอักขระพิเศษผสมอยู่ใช่ไหมตัวนี้สำคัญนะท่านผู้ชมนะ จะต้องมีอักขระพิเศษตัวนี้ผสมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกัน ท่านผู้ชมอย่าลืมจดเก็บไว้ด้วยนะครับ จดลงกระดาษแล้วก็เก็บไว้ในที่ปลอดภัยของเรานะครับ อย่าไปจดใส่ในโน้ตนะ ตั้งเลยครับ เมื่อกรอกใส่เสร็จนะครับ ถ้าเราถูกต้องตามขั้นตอนเขาเนี่ย มันจะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวๆแบบนี้3ตัวนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว อย่าลืมจดเก็บไว้นะครับ ย้ำมากๆเลยนะครับ แล้วก็กดถัดไป มันจะเด้งออกมาที่หน้าแบบนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือขั้นตอนและวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ ยังไม่พอท่านผู้ชม เปลี่ยนอย่างเดียวไม่พอนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดย้อนกลับ กดย้อนออกไปนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้อีก1จุดครับ จุดสุดท้ายเลยนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ก็คือความปลอดภัยและสิทธิ์ตัวนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมมาที่การตรวจสอบการยืนยัน2ระดับตัวนี้ครับ มันปิดอยู่เห็นไหมครับ ใครปิดอยู่นะครับ ให้กดเข้าไป แล้วไปเปิดซะท่านผู้ชมนะครับ ในนี้นะครับ เราจะยืนยันด้วยอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นไปได้คุณหนึ่งแนะนำให้ท่านผู้ชมยืนยันด้วยทั้ง SMS นะครับ แล้วก็อีเมลด้วยนะครับ แล้วก็ เครื่องมือการยืนยันตัวตนนี้เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้ ไม่แนะนำดีกว่านะครับ สรุปมีทั้งหมดตามนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ หลังจากนี้แล้วก็กดเปิดครับท่านผู้ชม เขาจะส่งรหัสยืนยันไปที่หมายเลขโทรศัพท์ตัวนี้ของเรานะครับ แล้วกดส่งรหัส เขาจะส่งรหัสมาให้เรานะครับ ถ้าเครื่องของใครมันยืนยันเลย มันจะกรอกใส่ให้อัตโนมัตินะครับ แบบนี้ในที่นี้คุณหนึ่งยืนยันแล้วนะครับ แล้วก็กดเพิ่ม นะครับ กดเพิ่ม ถ้าเราเปิดการยืนยันครบทั้งหมดแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้คุณหนึ่งยืนยันทางเมลไปแล้ว ตอนที่เปลี่ยนรหัสนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเขียวให้เราเห็นแบบนี้ครับว่าเราเปิดการยืนยัน2ชั้น แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ถือว่าปลอดภัยแล้วท่านผู้ชมนะครับ ดังนั้นเอาวิธีต่างๆนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ ด่วนเลยท่านผู้ชมต้องรีบไปจัดการด่วนเลยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กดปัดออกไป ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์คนหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจปากกาตัวนี้นะครับ สามารถแตะหน้าจอมือถือแทนนิ้วมือเราได้เลยนะครับ ที่สำคัญคือใช้เซ็นเอกสารก็ได้ สามารถใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นยี่ห้อครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad Android หรือแท็บเล็ตของเราเนี่ยใช้ได้หมดเลย ไม่ต้องเชื่อมต่อผ่านบลูทูธท่านผู้ชมเพียงแค่เอาไปชาร์จให้เต็มนะครับ แล้วก็แตะที่ด้านบนเนี่ยครับ แตะ2ครั้งติดกันไฟมันจะติดขึ้นมาแบบนี้ ให้ระวังนิดนึงเวลาใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดว่านิ้วมือเราไปโดนตรงเนี้ยอย่างเงี้ยเราจับอย่างเงี้ยนะครับ ไฟมันจะดับลงนะครับ สังเกตไฟด้วยนะ ดังนั้นท่านผู้ชมจับให้มันอยู่ประมาณสักกึ่งกลางหน่อยนะครับ เพราะถ้าเราแตะด้านข้างมันก็จะดับเช่นกันนะครับ ตัวนี้ราคาแค่หลัก10เท่านั้นเอง แต่ว่ามันมีมาจำนวนจำกัดท่านผู้ชมต้องรีบกดซื้อก่อนที่สินค้าจะหมดซะก่อนนะ ตัวนี้จัดโปรส่วนลดพิเศษให้กับท่านผู้ชมที่ดูคลิปครูหนึ่งในทุกๆท่านเลยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี